นี่พี่น้องดอกไม้งามงามพี่น้อง ดอกไม้งามงาม บรรยากาศสวยค่ะได้พี่น้อง วิวทิวทัศน์ วิวทิวทัศน์ สวยพี่น้อง นี่แหละพี่น้องสวนสุขภาพงามค่ะ เดี๋ยวกำลังก่อสร้าง นี่ก็สวนดอกทานตะวันเลยพี่น้องเป็นปลูกไว้ เห็นไหม งามหลาย นี่ก็สะพาน ทางสะพานเรื่องวิวทิวทัศน์ ตัวบักงาม ตัวใหญ่ๆพี่น้อง พี่น้องพาเป็นนกกระจอกเทศพี่น้องตัวใหญ่ๆ จิ๊บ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  เห็นบ่มันยาง ตัวใหญ่ค่ะได้พี่น้องนกกระจอกเทศ ตัวมันยางล่ะชอบแจ๊บชอบแจ๊บ ถ้าว่าขนมันสิโป่งไหมผมว่า ลุงจ้อยว่าขนมันสิโป่งเริ่มโป่งไหมเด้ เห็นบ่งามงาม ก็ตัวใหญ่ๆพี่น้อง บ่ คือไก่งวงเนาะ อืมนกจอก นกกระจอกเทศได้พี่น้องเห็นบ่เนี่ย คือไก่งวงเนาะเบิ่งคักๆเนาะ คือนกขุมไหมพี่น้องคือนกขุม นกขุมยักษ์ เบิ่งล่ะตัวใหญ่ๆตัวถ่วมหัวลุงจ่อยพุ่นล่ะ เห็นบ่ มีสองตัว จ๊ะ จ๊ะเอ๋ เห็นไหมพี่น้องมาให้ลุงจ่อยถ่ายรูปเห็นปะ เจี๊ยบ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  ให้พี่น้องเห็นนะ มันหนีมันยาน พี่น้อง ออกกำลังกายจึง สวนสุขภาพ บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นพี่น้องออกกำลังกายยามมื้อเช้า มี มีอ่า สัตว์ให้เบิ่งหมากหลาย มีกวางมีนก มีแพะ ร่มรื่นเงียบสงบพี่น้องวิวงาม วิวสวย งามดีงามนะพี่น้องไปไหนวะ บรรยากาศดี ผมเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแพะตัวนี้แหละพี่น้อง เห็นไหม กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยอย่างมีความสุข อืม งามครับ สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง สวยสวย น่าไปหน่อยเนาะ มีกวาง มา สิมีแพะมีแกะ จ้า ได้พี่น้องแพะ มันกินเงี้ย เขาว่าแพะพะนะพี่น้องเห็นปะ แพะ แพะแพะแพะ แพะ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  บรรยากาศอันนี้เป็นอย่างนอ อันนี้ อีกัวน่า พี่น้องว่าอีกัวน่าพี่น้อง อืมอีกัวน่า ไม่เป็นอีน่ากลัวได้พี่น้องอีกัวน่า อืมหรือว่ากิ้งก่ายักษ์ เห็นนะ อืม จะหักเนาะ พี่น้องเห็นนะ อีกัวน่า อีกัวน่าภาษาอังกฤษว่าอีกัวน่าหรือว่าอ่า กิ้งก่ายักษ์แหละพี่น้องเอ๋ย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง พิ้ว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  อีกัวน่า ตัวงามงามพี่น้อง ย่างแม่ ย่างเด้อ เบิ่งนะพี่น้องเบิ่งอันนี้มันล่ะ คือขี้กระปอมคักพี่น้องไว้หนึ่งก็คืออีหยังบ่ คือไดโนเสาร์ อีกัวน่ามีสามตัว เบิ่งแบ่ แบ่พี่น้องแบ่แบ่ แบ่แบ่แบ่ น้องก็เห็นแบ่บ่ แบ่ เออแพะ บ่แม่นแบะบ่แม่นแบะเลยพี่น้องแพะ แพะ มันนอนนี่ยังไงพี่น้องแพะ แพะ <coughs> มันสิกินอ่าต้นกระถิน ยอดกระถินเป็นอาหารนี่พี่น้อง แบะ กวางพี่น้อง เบิ่งสวนสัตว์ เป็นสวนสาธารณะ ไม่ลุงจ่อยกับพามาเที่ยวสวนสาธารณะอยู่ในหมู่บ้าน เพราะมันอยู่ในหมู่บ้านดอกก็อยู่ อยู่เทศบาล เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ กวาง บรรยากาศดีดีพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นครับเย็นสบาย <coughs> เสียง บรรยากาศดีครับ <coughs> บรรยากาศดีดีนะ มันก็เป็นป่าทุ่งก็ งาม ถ้าเบิ่งวิวธรรมชาติ นี่ก็สวนสุขภาพ สวนสุขภาพ ร่มรื่นร่มรื่นพี่น้อง <coughs> ร่มรื่นหลาย ร่มรื่นร่มรื่น ตรงน้ำจิตจัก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  พี่น้องพี่น้องเห็นนะ สิงโต บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นร่มรื่นพี่น้อง เสียง เงียบสงบพี่น้องเงียบเงียบ นี่ว่า เออเราฮักนะ เราฮักนะดงสิง นี่เลยสิง พี่น้องก็ออกกำลังกาย มันได้ออกกำลังกายเต็มอยู่ บรรยากาศก็ดีดี วิวก็งาม งามคัก <coughs> แล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ น้องจ่อยกับพามาเบิ่งหอมปากหอมคอนะพี่น้องเนาะ จากสวนอ่าสวนสุขภาพเทศบาลบ้านเฮา ว่างก็มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้น้องจ่อยไปละบ๊ายบาย ปูนปูน